ครับก็อธิบายฟังนะครับเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นจีนนะครับ ซื้อมาแบบ ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ทีนี้พอใช้พักหนึ่งนะครับใช้พักหนึ่งก็ไอตัวนี้มันฟันนี่มันจะฟรีเลยฟันนี่ ครับไอจีนนี่มันฉลาดนะครับ มันฟันนี่มันจะฟรี ประมาณเกือบครึ่งนะครับถ้าจะเห็นไหม มันจะฟรีประมาณเกือบครึ่งไง คือหลักการทำงานของมันคือมันทำงานแบบ ให้เราใส่ตัวเนี้ยครับใส่เกลียวตัวเนี้ย ครับใส่ตัวเนี้ยเข้าไปได้นิดเดียวนะครับฟันเนี้ย เข้าไปนิดเดียวคือมันใส่ได้ไม่จมสุดเนี้ยนะครับถ้าจมสุดนี้หน้าสัมผัสมันจะเยอะมันก็จะทนนะครับ ทีนี้มันทำให้เราใส่ได้นิดเดียวตรงเนี้ยครับตรงนี้นิดเดียวเห็นไหม พอใส่ได้นิดเดียวมันก็หน้าสัมผัสมันน้อยมันก็ฟรีเวลาเราปั่นหนักๆนานๆครั้งมันก็ฟรีตรงนี้มันฟรีเห็นไหมครับมันจะฟรีอยู่ คือมันอย่างฟรีแล้วก็ล่างมันจะมีเยอะเลย ข้างล่างมันไม่สัมผัส ทีนี้เราก็ใช้วิธีการนะครับ ก็แกะมาดูก็ ครับก็คิดอยู่ว่ามันอยู่แบบไหนมันถึงได้ฟรี ก็เลยมารู้สูตรของมันนะครับเผื่อว่าใครจะทำตามเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ให้ดูก็ แบบนี้ครับ ไอตัวเนี้ยมันจะทำให้ยาวเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะทำให้ยาวปุ๊บ พอเราใส่ลงไปปุ๊บนะครับเราใส่ลงไปปุ๊บ อันนี้มันจะมาค้ำตรงนี้ก่อนนะครับค้ำถึงนี้ก่อน ทีนี้ไอตัวฟันข้างในที่ให้ดูเมื่อกี้ มันเข้าไปได้นิดเดียวมันก็เลยฟรีนะครับทีนี้วิธีการง่ายๆครับบอกสูตรเลยปั๊บ นี่เลยนะครับนี่เลย คือผมเอาไว้ หินเจียนะครับหินเจียเนี่ยกรีด ส่วนเนี้ยออกไปนะครับออกไปประมาณสัก3 มิลได้ นะครับ กรีดตัวนี้ออกไปประมาณ3 มิลนะครับจริงๆมันจะอยู่แบบนี้ กรีด3 มิลปุ๊บทำไมมันสั้นลงมา พอมันสั้นลงมาปุ๊บไอ้ตัวนี้เราก็ใส่ลงไปสุดเลย นะครับ สุดเกลียวลงไปแบบนี้เลย ปั๊บใส่ลงไปจมฟันเฟืองของมันเมื่อกี้นะครับทีนี้เราก็สามารถเปิดแล้วมันไม่ฟรีตัวนี้นะครับที่หลักๆมันฟรีที่ฟันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ครับมันก็จะหมุนได้ปกติแล้วเมื่อกี้มันจะฟรีตรงนี้มันจะไม่หมุน หมุนเฉพาะตัวล่างตัวบนไม่หมุน ทีนี้เวลาเราตัดเหมือนที่บอกมันก็จะทำงานได้เลย ครับก็ของใครที่ว่าใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะครับปั่นแบบนี้ว่าคล้ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็มันฟรี ตรงนี้อย่างที่บอกก็ลองไปทำวิธีนี้ดูนะครับก็คือกรีดตรงนี้ออกเลยสักนิด นะครับโอเคนะครับก็มาแนะนำเห็นว่าเป็นไอเดียดีๆ นะครับคิดว่าหลายคนน่าจะประสบปัญหาเดียวกันโอเคครับลองทำดูได้เลย